ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วเขียวขาวเหลือง เมืองชลคนกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี เป็นสถาบันการศึกษาเฉพาะทางทางด้านการกีฬา ดังสโลแกนของเราที่ว่ากีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ผลิตทรัพยากรบุคคลด้านการกีฬาให้ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกีฬาไทยทุกมิติ ตั้งแต่ นักกีฬา ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน บุคลากรผู้เชี่ยวชาญ และผู้บริหาร จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมไม่ว่าจะเป็น การกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ และกีฬาอาชีพ ซึ่งสะท้อนถึงสัญลักษณ์สามห่วงชาวพละศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ และเพื่อเสริมสร้างสามห่วง กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ได้เปิดการเรียนการสอน แปด หลักสูตร สาม คณะดังนี้ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและกีฬา เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษา อาชีพที่สามารถประกอบได้ อาทิเช่น นักวิทยาศาสตร์การกีฬา นักวิชาการส่งเสริมสุขภาพ ในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เป็นต้น คณะศิลปศาสตร์ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการท่องเที่ยวและนันทนาการ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการบริหารจัดการกีฬา หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการบริหารจัดการกีฬาและนันทนาการ เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษา อาชีพที่สามารถประกอบได้อาทิเช่น นักบริหารจัดการกีฬา นักจัดการการท่องเที่ยวและนันทนาการ มัคคุเทศก์และผู้นำการจัดการแข่งขันกีฬาในอุตสาหกรรม ในภาครัฐและเอกชน เป็นต้น คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาพละศึกษาและสุขศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาพละศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพละศึกษาและกีฬา หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาพละศึกษาและกีฬา เมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษา อาชีพที่สามารถประกอบได้ อาทิเช่น ข้าราชการครู นักวิชาการทางพละศึกษา ผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสินกีฬา และข้าราชการตำแหน่งอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเป็นต้น ที่สำคัญ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี ได้รับการสนับสนุนและคำปรึกษาที่มีคุณค่าในการบริหารงานจาก ดอกเตอร์ปริวัติวรรณกลาง อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ นายสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนที่หนึ่ง นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
Thailand's Sukanya Srisarat loaded up the bar with an Olympic record one hundred and ten kilos.
She's still asking for applause, and you know what? She deserves it. Why not? She deserves it.
สวัสดีค่ะ ฝ้ายสุกัญญาศรีสุราช นักกีฬายกน้ำหนักเหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก ค่ะ ความประทับใจที่มาเรียนที่นี่นะคะ ก็คืออาจารย์ที่นี่ใส่ใจในเรื่องการเรียนค่ะ แล้วก็ดูเป็นครอบครัวแล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ คอยช่วยดูแลเราในการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิดค่ะ คอยบอกคอยสอนเราตลอดค่ะ รวมถึงสนามกีฬาค่ะ ที่มีความพร้อมในการฝึกซ้อมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตชลบุรี สถาบันการศึกษาเฉพาะทางด้านกีฬา ที่มีศักยภาพความพร้อมมากที่สุดในภาคตะวันออก สมกับสัญลักษณ์สามห่วงแห่งชาวพละศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ